ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเป็นลมหมดสติช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเป็นลมหมดสติโทรหนึ่งหกเก้าเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยโทรหนึ่งหกเก้าเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย ต่อไปจะทำการปั๊มหัวใจนะครับ
ได้ครับ
กด กดหน้าผากลงเชิดคางขึ้นนะครับ วาง
แจ้งเหตุครับ
วางมือไว้กึ่งกลางอกนะครับตัดกันกับเส้นหัวนมนะครับ
เอ่อมีคนเป็นลมครับ ที่โรงนอนจิตอาสาชายอายุราวๆประมาณสามสิบ
ทำการกด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีนะครับ
ครับ
ทำการกดสามสิบครั้งห้ายก
ช่วยนำเครื่องเอ ดี กลับ
เพื่อรอเครื่อง เอ อี ดี มานะครับ
มาด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ความลึก ห้าถึงหก เซนติเมตรนะครับต่อไปทำการกดนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับหัวหน้าครับเป็นครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบครบห้าเซตแล้วนะครับต่อไปเอาเครื่อง อี ดี มาครับ ทำการถอดเสื้อผู้ป่วยนะครับ
มื้อนี้บ่ว่างครับ
ถ้าผู้ป่วยมีขนให้ทำการโกนขนออกก่อนนะครับแผ่นแรกนะครับแตะที่
มื้อนี้จะเอาดิน
แปะที่บริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าทางด้านขวานะครับ
มื้อนี้เอา ดินลงหน้าเขาครับ
แผ่นที่สองแปะใต้ชายโครงทางด้านซ้ายนะครับ
หัวหน้าจะเฮ็ดหยังครับ
และทำการเปิดเครื่องปฏิบัติตามเครื่องต่อไปครับ
เปิดเครื่อง
ดินหรือหินครับ
สองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบถ้าเครื่องสั่งให้ช็อตนะครับให้ทุกคนถอยนะครับโดยกล่าวคำว่าคุณถอยฉันถอยนะครับ
ผมบ่มันไกลเลยครับหัวหน้า แม่น
ช็อต
ทำการช็อตนะครับ
คุณหน้าขามอยู่ครับ
ช็อต
หน้าขาม บ่มันไกล
ถ้าผู้ป่วยได้สติแล้วนะครับ
หัวหน้าจะเอาจักรถเดี๋ยวผมหา
ให้ทำการนำผู้ป่วยเข้าที่ร่มและรอทำการส่งต่อ
บอกเขา ใกล้ๆนะครับ ผม
ให้กับรถฉุกเฉินต่อไปนะครับ
ยาว เขาผม
ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
ครับในขั้นตอนนี้ก็
ผม ไกล
ขอบคุณมากครับ
คุณครับคุณครับคุณครับไหวไหมครับ
ได้เชิญผู้ป่วยนะครับเข้าที่ร่มนะครับพักคอยแล้วก็ส่งต่อสายการ
คุณครับคุณครับลุกครับ ลุก
ครับครับครับเพราะ
แพทย์ครับ สำหรับต่อ
ผมบอกผม
ครับลุกก่อนครับ
ไปก็
ไกลครับ
จะเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ
เข้าร่มครับเข้าร่มครับ
ครับครับครับ
มาเป็น